โอเค มา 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 ก็จากครั้งที่แล้วคือ state diagram ต่อมาก็เป็นการแปลง state diagram เป็น state table ซึ่งในการแปลงเป็นตารางเนี่ย เราก็ต้องดูถึงในเรื่องของ present state ก็ next state present state คือ state ปัจจุบันเป็นอะไร next state คือต่อจากเนี้ยจะเป็นอะไร ซึ่งใน next state เนี่ย มันก็จะมีเหมือนเป็นข้อว่าเงื่อนไขเป็นตัวกำหนดว่าอะไรใช้เป็นตัวกำหนดว่า next state จะเป็นอะไรก็คือ จะมี input ของเรา 3 ตัวก็คือ CS SCK MOSI สามตัวนี้จะเป็นตัวกำหนด โอเค มาแล้วก็มาเขียนเลยว่า state ปัจจุบันมีอะไรบ้าง ก็จากที่เราออกแบบไว้เนี่ย เราก็ได้เขียนเลยตั้งแต่ state 0 state 0ถึง state 19 เขียนเป็นแบบ binary ซึ่ง state 0เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยมันก็คือ 0 0 0 0 0 นี้ ผมให้หลักแรกเป็น D1 แล้วกัน D1 D2 D3 D4 D5 นี้ 0ต่อไปเป็น 1 state 1 state 2 state 3 ไล่ไปเรื่อยๆ state 4 state 5 state 6 state 7 state 8 state 9 state 10 state 11 State 12 8 4 12 State 13 State 14 State 15 State 16 State 17 State 18 State 19 โอเค 16เอ้ย 19โอเค อันนี้เราเขียน Present state เสร็จแล้วก็ไปดูที่ next state ซึ่ง next state เนี่ย อย่างที่บอกไปมันมีตัวที่กำหนดก็คือ C S S C K O S I เราก็ต้องเขียนความเป็นไปได้ของ 3 input นี้ว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง ก็มี 0 0 0 0 0 1 อะไรอย่างนี้ไล่ไปเรื่อย โอเคงั้นเราไปเขียนกันเลยก็เป็น 0 1 0 0 0 อย่างนี้ 0 0 0 0 0 1
1 2
เราก็เขียนไล่ไป ทุกแบบ 1 1 1 1 โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค โอเค และสุดท้ายก็จะเป็น output ให้เป็น Z แล้วกัน output ก็คือแบบหลอดไฟ เวลาเช็ครหัสถูกแล้วมันจะติด โอเค นี้เรามาเริ่มกันเลย เริ่มที่ present state 0 แล้วก็ดู present state 0 <coughs> ก็ดูว่า next state ต่อไปคืออะไร คือต่อไปคือต่อ0คือ state 1 <coughs> ซึ่งการที่ไป state 1ได้จะเป็น0 don't care don't care 0 don't care don't care มีอะไรบ้าง ก็มี 0 ข้างหลังเป็นอะไรก็ได้ ก็คือขอให้ตัวหน้าเป็น0ก็คือ4ตัวนี้ ก็จะเป็นต่อไปก็เป็น state 1เราเขียนไปเลยว่า state 1 0 0 0 1 โอเค โอเค 0 1โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูอีกว่า state 0จะกลับจะมีเงื่อนไขที่วนก็คือ1 don't care don't care 1 don't care don't care ก็คือ4ตัวนี้ ทีนี้ก็เป็น state 0เหมือนเดิม state 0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  แล้วก็ output output คือที่ขีดเส้นใต้ข้างล่างไว้เป็น0นะคือยังไม่มีนี่ก็จะประมาณนี้ในหนึ่ง state แล้วก็ไป state 1 state 1บอกว่าจะไป state 2เมื่อเป็น1 don't care don't care เหมือนกันแค่แล้วนี่สีตัวนี้ก็เหมือนเดิม 0 0 0 1 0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  แล้วก็0 don't care don't care จะวนที่ state 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 โอเค ต่อไป state 2 state 2บอกว่า ไป state 3ได้ก็เป็น1 0 don't care 1 0 don't care มีอะไรบ้าง มี1 0 don't care นี้กับนี้2ตัว เราเขียนไปว่า state 3 1 0 1 0 1 0 0 0 1 1 state 3ไปแล้วมี1 1 don't care 2ตัวนี้จะวนที่เดิม state 2 0 0 0 1 0 เอาโพสเดี๋ยวมาเขียนทีหลังแล้วกัน ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่ง สังเกตได้ว่าเส้นสีเหลืองเนี่ย ว่า0 don't care don't care กลับไป state 1โอเคเราก็เขียนตามเลย0 don't care don't care ก็คือ4ตัวนี้เป็น state 1นี่ ทีนี้ถ้าเรา สังเกตดีๆเนี่ย ทุก state ต่อจากนี้เนี่ย จะมีเส้นสีเหลืองเหมือนกันหมด นั่นคือ0 don't care don't care จะกลับไป state 1ตั้งแต่ state เนี่ย state ตรงนี้ไปถึง state 15แสดงว่า เราสามารถ ก๊อปวางได้นั่นเอง เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย8 4 2 14โอเค15 0 0 0 0 1ถึงแค่นี้ เหมือนกันหมดเลย เราก็ต้อง ก็ โอเค ถึง stage 15ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาโฟกัสแค่สี่ช่องท้าย ต่อไป stage 3เราก็มาดู stage 3บอกว่า 111 ไป stage 4 111 ไป stage 4คืออันนี้ 00100 เอ้ย ใช่ไหมเนี่ยโอเค ใช่ถูกแล้วถูกแล้วแค่นี้นะ แล้วก็ 10 x เอ้ย 10 x จะวน 10 x สองตัวนี้สองตัวแรก 10 x จะวนที่ stage 3 โอเค อันนี้มีเงื่อนไขคือ 110 บอกว่ากลับไป state 0 110 คือช่องนี้ กลับไป state 0เลย นี่ก็เป็นอย่างนี้ state 3เสร็จแล้วไป state 4 state 4บอกว่า 10x 10x ช่องไหน 2 ช่องแรก 10x ไป state 5 0 1 0 1 0 0 1 0 1 เสร็จแล้ว บอกว่า 11x วน 11x วน วนที่ state 4 0 0 1 0 0 เหมือนเดิมนะ 0 0 โอเค เสร็จแล้ว state 6เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย มันหมดแล้วอ๋อนี่อยู่ state 4อยู่ <laughs> พูดผิดพูดผิดทำไม state 5ใช่ไหม อันนี้ state 5ไปเนี่ย4 1โอเค state 5 state 5บอกว่า 110 ไป state 6 110 state 6 0 0 1 1 0 state 6โอเค 10 don't care จะวน 0 1 0 1 0 0 1 0 1จะบอกว่าถ้าเป็น 111 กลับไป state 0แบบนี้ ต่อมา state 6ใช่ไหม6โอเค state 6 10 don't care 10 don't care ไป state 7 10 don't care สองช่องแรก state 7 1 1 1 0 0 1 1 1โอเค 11 don't care สองช่องหลัง วนเหมือนเดิมโอเคนี่6ใช่ไหมโอเค6ต่อไป7 7บอกว่า111เท่านั้น ช่องท้ายไป state 8 1 0 0 0แล้วก็10 don't care จะวน state 7 0 1 1 1 0 0 1 1 1แล้วก็รหัสผิด110 10กลับไป state 0 แบบนี้ ต่อไป state 8 1 0 don't care ไป state 9 0 1 0 0 1 0 1 0 0 1 ก็1 1 don't care state 8เหมือนเดิม ต่อไป state 10เอ้ย ลืมอะไรสักอย่างวะเนี่ย state 7อยู่นี่ โอเค นี่ state 8 state 8บอกว่า1 0 care โอเคถูกแล้วนะถูกแล้วหมื่นหมื่นหมื่นต่อไป9 9 9บอกว่า110ไป state 10 110ไป state 10 0 1 0 1 0แล้วก็จะวน10 care จะวน 0 1 0 0 1 0 1 0 0 1ก็1 1 1กลายเป็น state 0 0 0 0 0โอเค ต่อมา state 10 1 0 don't care ไป 11 1 0 1 1 0 1 0 1 1ที่เหลือวน 0 1 0 1 0 0 1 0 1 0ต่อมา state 11 state 11 state 11บอกว่า110เท่านั้น110ช่องนี้ไป state 12 0 1 1 0 0 8 4โอเค แล้วรหัสผิดคือ111ผิดกลับไป state 0ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด1 0 care ก็จะวน 0 1 0 1 1 0 1 0 1 1ต่อไป state 12 12บอกว่า1 0 don't care 0 1 1 0 1 0 1 1 0 1ที่เหลือก็วน 0 1 1 0 0 1 1 0ต่อไป state 13 1 1 1เท่านั้น1 1เท่านั้นคืออันนี้0 1 1 12 14 0 1 1 0 110 กลายเป็น 0 110 กลายเป็น 0 ตึ๊ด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  0 1 1 0 1 0 1 1 0 1 ต่อมา state 14 state 14 บอกว่า 10 don't care 0 1 1 1 1 8 4 2 1 โอเค แล้วก็ 1 1 1 1 don't care ก็จะวน เฮ้ย ประมาณนี้ แล้วก็ state 15 110 เท่านั้น 110 ไป state 16 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 รหัสผิด 111 กลับไป state 0 โอเค ที่เหลือก็วน 15 โอเค ต่อมา state 16 16 บอกว่า 0 don't care don't care 0 don't care don't care คือสี่ตัวแรกของตาราง ตึ๊ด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  บอกว่าไป state 18 state 18 ก็เป็น 1 0 0 1 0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  โอเค แล้วนี่ 1 don't care don't care คือ เฮ้ย เขียนเกิน 1 don't care don't care คือสี่ช่องท้าย สี่ช่องท้าย ก็จะกลายเป็น state 17 นี่ 1 don't care don't care state 17 เป็น 1 0 0 0 1 1 0 0 0 1 0 0 1 1 0 0 0 1 โอเค ต่อมา 17 17 บอกว่า 1 don't care don't care สี่ช่องท้ายเนี่ย ไปกลับไป state 16 ใหม่ ให้เป็น 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 ทีนี้0 don't care don't care สี่ช่องแรกไปไหน ไป state 19 1 0 0 1 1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  ไป state 18 0 don't care don't care ไป 19 เหมือนกัน 1 0 0 1 1 0 1 1 0 0 1 1 1 0 0 1 1 แล้ว 1 don't care don't care กลับไป state 2 0 0 0 0 0 0 0 1 0 โอเค ต่อไป state 19 0 don't care don't care ไป state 18 1 0 0 1 0 0 0 1 0 โอเค แล้วก็ 1 don't care don't care ไป state 2 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 1 0 0 0 0 1 0 โอเค เสร็จแล้ว ต่อมาก็เป็นตาราง output output มีตัวอะไรบ้าง มีแค่ state 16 กับ 19 นอกนั้นศูนย์หมดเลย เราก็เขียนไปเลย 0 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 มี 19 16 เท่านั้น ที่ออก 1 โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ state การแปลง state diagram เป็น state table